เชิญนั่งลงได้ครับ สำหรับวันนี้ กระผม นายประทักษ์ พึ่งพวก หัวหน้ากลุ่มสาระวิชาภาษาไทย เป็นประธานในการประชุมวันนี้ ขอเปิดการประชุมครั้งที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อาคารเรียนรวมหลังใหม่ ห้อง ซี อี หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์สอง ขอให้เลขานุการเป็นคนจดรายงานและการประชุมและแจ้งกำหนดการทั้งหมดได้เลยครับ
ดิฉัน นางสาวณัฐกฤษกา จักขุ เลขานุการ สำหรับระเบียบวาระการประชุมมีทั้งหมด ห้า ระเบียบวาระค่ะ ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องประธานแจ้งให้ทราบ ระเบียบวาระที่สอง การรับรองรายงานการประชุม ระเบียบวาระที่สาม เรื่องสืบเนื่อง ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา ระเบียบวาระที่ห้า เรื่องให้ทราบ สำหรับระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องประธานแจ้งให้ในที่ประชุมทราบค่ะ
สำหรับเรื่องที่จะแจ้งให้ในที่ประชุมทราบนะครับ คือการจัดการแข่งขันทักษะภาษาไทยของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทย อีกทั้งยังช่วยเสริมทักษะและแสดงความสามารถของนักเรียนออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ระเบียบวาระที่สอง การรับรองรายงานการประชุม เนื่องจากครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่หนึ่ง จึงไม่มีรายงานการประชุม ขอไปต่อด้วยวาระที่สามค่ะ เรื่องการสืบเนื่อง และเนื่องจากครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่หนึ่ง จึงยังไม่มีเรื่องสืบเนื่องที่ให้จะนำมาพิจารณาต่อ ขออนุญาตไปต่อที่วาระครั้งที่สี่ค่ะ เรื่องเสนอเพื่อพิจารณาค่ะ สำหรับวาระนี้ เรื่องนี้จะนำมาเพื่อพิจารณา คือเรื่องรายการแข่งขันทักษะทางด้านภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนสองรายการ แข่งขันในวันภาษาไทยแห่งชาติ มีคณะกรรมการท่านไหน มีรายการแข่งขันด้านใดเสนอไหมคะ
ดิฉันขอเสนอค่ะ ดิฉันนางสาวกานต์มณี แจ้วเสียง ขอเสนอว่า ให้มีการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ เนื่องจากเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนออกเสียงภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง และอยากให้ความร่วมมือร่วมใจ อนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมของไทยให้อยู่คู่กับคนไทยสืบไปค่ะ
ดิฉันนางสาวชลิกา ศรีสุวรรณ ขอเสนอเพิ่มเติมค่ะ ว่าบทอาขยานที่เราจะใช้ในการแข่งขัน คือบทอาขยานอิศรญาณภาษิตค่ะ เพราะบทอาขยานนี้มีการสั่งสอนเตือนสติ และให้มีข้อคิดในเรื่องการดำรงชีวิตในสังคมอย่างไรให้มีความสุขค่ะ
มีกรรมการท่านไหนเห็นด้วยกับบทอาขยานอิศรญาณภาษิตไหมคะ
ดิฉันขอเสนอเพิ่มเติมค่ะ บทอาขยาน อิศรยานภาษิต เป็นบทความที่ค่อนข้างอ่านได้ยาก ดิฉันจึงมีความเห็นว่า ควรใช้บทอาขยานนิราศภูเขาทอง เนื่องจากนิราศภูเขาทอง เป็นบทอาขยานที่เป็นพื้นฐานของมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น สามารถเข้าร่วมได้ทุกคนทุกระดับชั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีกรรมการท่านไหนเห็นด้วยกับบทอาขยานนิราศภูเขาทองไหมคะ
ดิฉันขอเสนอค่ะ ดิฉัน นางสาวณัยชา รามชัยยา ขอเสนอรายการแข่งขันที่สอง คือ การประกวดการแข่งขันการเขียนเรียงความในหัวข้อเรื่อง การใช้ภาษาไทยของเด็กในปัจจุบันค่ะ มีความยาวไม่เกิน สิบหกถึงสิบแปด บรรทัด และใช้เวลาในการแข่งขัน สาม ชั่วโมงค่ะ
ดิฉันขอเสนอค่ะ ดิฉัน นางสาวสุกัญญา พันยัง ไม่เห็นด้วยกับรายการการแข่งขันเขียนเรียงความ เนื่องจากว่าการแข่งขันเขียนเรียงความ มีการใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน และกิจกรรมยังมีความซ้ำๆเดิมๆ มีความไม่สนุกสนาน ดิฉันจึงคิดว่าเราควรเปลี่ยนเป็นการแข่งขันที่มีความน่าสนใจและสนุกสนานแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีกรรมการท่านใดมีรายการแข่งขันด้านใดที่น่าสนใจ สามารถเสนอเพิ่มเติมได้ค่ะ
ดิฉันขอเสนอรายการประกวดการแต่งกายตามตัวละครในวรรณคดีไทย เพื่อให้เด็กๆมีความสนใจอยากเข้าร่วมงานเพิ่มมากขึ้น และยังเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมการแต่งกายในวรรณคดีไทย เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของคนไทยในอดีต อีกทั้งยังสามารถเพิ่มสีสันและความสนุกสนานของงานวันภาษาไทยในปีนี้อีกทั้งอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีกรรมการท่านไหนเห็นด้วยกับรายการแข่งขันประกวดการแต่งกายตามตัวละครในวรรณคดีไทย สามารถยกมือขึ้นได้ค่ะ
ผมขอสรุปมตินะครับ เรื่องของการจัดการแข่งขันทักษะด้านภาษาไทย ของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนทั้งหมด สอง รายการดังนี้ รายการที่หนึ่ง การแข่งขันท่องบทอาขยาน เรื่อง นิราศภูเขาทอง รายการที่สอง การแข่งขันประกวดการแต่งกายตามตัวละครในวรรณคดีไทย ซึ่งทุกคนมีความเห็นด้วย มติเป็นเอกฉันท์นะครับ
ต่อไป ระเบียบวาระที่ ห้า เรื่องอื่น ๆ ไม่ทราบว่ามีสมาชิกในที่ประชุมท่านใด มีเรื่องราวที่อยากจะแจ้งให้ในที่ประชุมทราบไหมคะ
ดิฉันค่ะ เรื่องสถานที่ที่เราจะใช้ในการจัดงาน ก็คือห้อง ยู บี ศูนย์ศูนย์สาม ณ อาคาร เก้าสิบเก้า ปี พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
มีสมาชิกท่านใดอยากจะแจ้งเรื่องอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีขอเชิญท่านประธานกล่าวปิดการประชุมในวันนี้ค่ะ
สำหรับการประชุมในครั้งนี้ กระผมนายประทักษ์ พึ่งพวก ประธานการประชุม ขอปิดการประชุมครั้งนี้เวลา สิบสองนาฬิกา และการประชุมครั้งต่อไปจะประชุมในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารเรียนรวมหลังใหม่ ห้อง ซี อี หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์สอง เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกานะครับ